นี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่านนะคะ ที่อยู่ที่นี่เนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภาคเหนือนะคะ ในการที่เราเลือกจังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดมาเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภาคเหนือเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าในปี 2566 เนี่ยนะคะเราจะมีมันเป็นปีเถาะนะคะ ซึ่งตามความเชื่อของชาวล้านนาแล้วก็ ชาวภาคเหนือเนี่ยเชื่อกันว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยในปีเถาะเนี่ยก็ต้องมานมัสการวัดพระธาตุแช่แห้งซึ่งวัดพระธาตุแช่แห้งเนี่ยอยู่ที่จังหวัดน่านด้วยนะคะ ในโอกาสที่เราเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภาคเหนือเนี่ยเราก็ถือโอกาสแถลงทิศทางทางการท่องเที่ยวของภาคเหนือ ให้พี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยได้ทราบไปพร้อม ๆ กันเลย เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการทำงานร่วมกันในปี 2566 ต่อไปนะคะ ในปี 2566 เนี่ยนะคะเป็น ปีที่ทางภาคเหนือเนี่ยต้องการที่จะนำส่งนะคะคุณค่าประสบการณ์ในการเดินทางท่องเที่ยวภาคเหนือเนี่ยให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะโดยเรามีธีมที่เราเรียกว่าเสน่ห์วันวานเมืองเหนือนะคะเสน่ห์วันวานเมืองเหนือเนี่ยเรานำอัตลักษณ์นะคะท้องถิ่นของชาวภาคเหนือเนี่ยหลาย ๆ ตัวเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็สร้างสรรค์เป็นเมนูประสบการณ์นะคะตัวแรกเนี่ยเรานำในเรื่องของ เครื่องแต่งกายนะคะที่เราเรียกว่าแฟชั่นเนี่ยในเครื่องแต่งกายภาคเหนือเนี่ยมันสะท้อนถึงวิถีชีวิตของ ชาติพันธุ์นะคะแล้วก็คนพื้นเมืองและในเรื่องของเครื่องแต่งกายเนี่ยเดิมอาจจะมีการใส่ผ้าซิ่นใส่ผ้าชาวเขาอะไรต่างๆ แต่เราทำมาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีประสบการณ์ในการสัมผัสผ้าเหล่านี้ได้ลงไปถึงตั้งแต่เห็นขั้นตอนการถักทอนะคะแล้วก็นำมาดีไซน์นะคะแล้วก็ออกมาเป็นแฟชั่นโชว์หรือแม้กระทั่งไปเดินทางไปถึงที่เนี่ยชนเผ่าเนี่ยเพื่อได้ไปซื้อนะคะไปกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนนะคะในตัว F ตัวที่2เนี่ยเรื่องของอาหารนะคะ food เนี่ย ทางเหนือเนี่ยนอกจากจะมีชาติพันธุ์และชนเผ่าเยอะเนี่ยมีความเป็นพื้นเมือง แล้วยังมี ชุมชนชาวจีน หรือแม้กระทั่งชุมชนริมแม่น้ำนะคะเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยานะคะปิงวังยมน่านไหลลงไปรวมกันเนี่ยวิถีชีวิตริมน้ำน่านริมน้ำเหล่านี้เนี่ยนะคะก็ สะท้อนให้เห็นได้ทางอาหารการกินด้วยนะคะการ กระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อไปชิมอาหารถิ่นเนี่ยสามารถนำรายได้เข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้มาก นั่นเพราะว่าในโครงการวิจัยเนี่ยเราศึกษาพฤติกรรมแล้วนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวภาคเหนือเนี่ยค่าใช้จ่ายที่สูงเป็นอันดับหนึ่งเลย นั่นคือค่าใช้จ่ายในการกินอาหารนะคะในส่วนตัวที่3นะคะนั้นก็คือเป็นเรื่องของเฟสนะคะเรื่องของความเชื่อความศรัทธา ซึ่งเราไม่ได้ใช้ความเชื่อความศรัทธามาทำให้คนลุ่มหลงงงงวย แต่เราทำเรื่องของศรัทธาเนี่ยเพื่อที่ว่าเราใช้ศรัทธานำทาง แล้วก็สร้างให้เกิดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเที่ยวอย่างที่บอกว่าเที่ยวประจำปีนะคะประจำปีเกิดนะคะอย่างปีหน้าที่เป็นปีเถาะที่ว่าเนี่ยนะคะนอกจากนั้นยังมีเส้นทางที่ไหว้แล้วเสริมสิริมงคล ซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้จะเป็นเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะในปีใหม่เนี่ยความเชื่อของคนไทยก็อยากจะไปไหว้พระในที่ต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคลของตัวเองในปี 2566 เนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนให้มาไหว้พระทางเหนือนะคะในทุกๆจังหวัดเลยเนี่ยก็จะมีพระในที่ผู้คนท้องถิ่นภาคเหนือเองนับถืออยู่แล้วนะคะสำหรับตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัว Festival นะคะก็คืออีเวนต์เทศกาลประเพณีต่างๆนะคะซึ่ง ในตอนนี้เนี่ยเราพยายามกระจายการเดินทางเนี่ยไม่ให้นักท่องเที่ยวกระจุกตัวอยู่เฉพาะแต่ในเมืองหลักนะคะให้กระจายออกไปยังเมืองรองแล้วก็สามารถเที่ยวได้ทั้ง 365 วัน เพราะฉะนั้นอีเวนท์ที่จะจัดขึ้นในภาคเหนือเนี่ยนอกจากจะเทศกาลประเพณี ดั้งเดิมของเหนือแล้วเนี่ยเรายังจัดอีเวนต์เพิ่มสูงขึ้นมาอีกนะคะตามความสนใจพิเศษยกตัวอย่างอย่างเช่นอีเวนต์เกี่ยวกับชากาแฟ ซึ่งในภาคเหนือเนี่ยมีหลายที่ทั้งน่านนะคะทั้งเชียงรายเนี่ยที่ปลูกกาแฟ หรือมันเส้นทางสายศรัทธานะคะมีวัดใหม่ๆที่มีความสวยงามเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะคะแล้วก็ยังมีเส้นทางเกี่ยวกับรถรางรถไฟนะคะที่สามารถจัดเป็นกิจกรรมในการเดินทางท่องเที่ยวได้ หวังว่าทางผู้ประกอบการแล้วก็สื่อมวลชนนะคะก็จะช่วยกันทำงานนะคะเพื่อวางแนวทางให้การท่องเที่ยวของภาคเหนือเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนต่อไป เพราะว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวแล้วมีความสุขเนี่ยคนที่อยู่ในชุมชนก็มีความสุขและมีรายได้ที่กระจายไปอย่างทั่วถึงนะคะก็ทุกคนก็จะได้รับผลประโยชน์อย่างทั่วถึงจากการท่องเที่ยว ซึ่งจะนำไปสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไป